ครับสวัสดีครับเช้านี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ อ่าก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน อ่าก็จะไปปั่น ออกกำลังกายตอนเช้านะครับกับทีมงาน อ่ากับสมาชิก สามคนครับตอนนี้รออีกหนึ่งคนเป็นสมาชิกใหม่ครับ บรรยากาศตอนเช้า ก็โอเคเลยนะครับ หมอก ครึ้มฝน หมอกหนาเพราะฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนนะครับ ส่วนวันนี้เราจะไปเส้นไหน ก็เดี๋ยวลองติดตาม รับชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทีมงานได้ออกตัวกันแล้วนะครับ แดดกำลังออกหมอกกำลังหมด ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก็ ค่อยมาตามดูกันนะครับ ตอนนี้ชมบรรยากาศไปก่อน ข้างหน้าไม่รู้ว่าหมอกหรือฝน
You come from outer space, and I was sprung out from the earth, laid down face to face to witness our rebirth.
เนี่ย วนไปตรงหลังมอ
And I'm not leaving while you're breathing. I won't run away.
บรรยากาศ และเส้นทาง
They say it won't last, you'll move along. And when we're moving too fast, I know they're wrong. 'Cause we
เส้นนี้จะไป
are like invisible light in the dark. And there's an endless road on the edge of the map, so let's pack our hats in a burlap sack and go. Leaves are falling, we are stalling.
เป็นไงบ้างบัง <laughs>
Seasons And go. But winter's chill won't leave me ill. I'll fight. You'll fight.
ครับ และนี่ก็เป็นเส้นทาง วัดเนินพิชัยนะครับ ถนนกว้างรถน้อย นะครับ แล้วยิ่งว่าเฉพาะวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ รถน้อยมากนะครับ ทางสวยครับสองข้างทาง บรรยากาศร่มรื่นถึงจะมีแดดนะครับแต่อากาศไม่ร้อนเลย ลมพัดเย็นสบาย ครับ อ๋อเนินพิจิตรครับไม่ใช่เนินพิชัยโทษที ครับ เห็นป้าย บรรยากาศร่มรื่นสวยๆงามๆนะครับ
ครับทริปนี้นะครับเรามาเส้นทางนาหม่อม ผ่านวัดเนินพิจิตร วนไปหลังมอนะครับแล้วก็ กลับหาดใหญ่เลยโดยเรา ไม่ได้แวะ ที่ไหนนะครับเราแวะถ่ายรูปนิดเดียวแล้วเราก็กลับเลยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชม บรรยากาศนะครับ แล้วค่อยว่ากันใหม่ทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ